ความสามารถและการออกแบบให้กับ B1 จุดเด่นคือโครงสร้างที่ใช้งานปีกแบบผสม ซึ่งใช้งานปีกที่กวาดได้ พร้อมการใช้งานเครื่องยนต์เทอร์โบแฟน 4 เครื่องยนต์ และติดตั้งครีบควบคุมแบบสามเหลี่ยม ส่วนหางถูกออกแบบมาให้เป็นรูปกางเขนนะครับ และปีกของเครื่องบินสามารถปรับองศาได้ตั้งแต่ 15 ถึง 67.5 องศา ที่ปรับจากด้านหน้าสุดไปด้านหลังสุด ในช่วงการขึ้นบินของ B1 ในส่วนปีกจะกวาดไปข้างหน้า ซึ่งรวมถึงในช่วงการลงจอด แต่ในช่วงที่ทำความเร็วเหนือเสียง และเพดานบินที่สูงขึ้น ปีกของ B1 จะกวาดไปด้านหลัง การใช้งานปีกที่สามารถปรับได้ทำให้ B1 มีประสิทธิภาพในช่วงการบินที่ดีขึ้น ที่รวมถึงการใช้งานรันเวย์ที่สั้น แต่การออกแบบให้กับ B1 ที่มีลำตัวที่ยาว ในช่วงที่เปลี่ยนเพดานบินให้สูงขึ้น ก็สามารถเกิดการโค้งงอได้ ที่มีผลมาจากการปั่นป่วนของอากาศ เพื่อแก้ปัญหาในจุดนี้นะครับล็อกเวลใช้การออกแบบรวมพื้นผิวควบคุมครีบที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมขนาดเล็ก โดยติดตั้งไว้ใกล้จมูกของ B1 ถ้าเราพูดให้เห็นภาพมากขึ้น ปีกสามเหลี่ยมนี้คือปีกคานาแต่ก็รวมไปถึงการใช้หางเสือในส่วนล่างที่ทำให้เครื่องบินบินได้ราบรื่นมากขึ้นนะครับ